อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ยามเช้า เกือบจะสายๆ มองจากระเบียงชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะเห็นทะเลไกลๆด้วย ความสูงคือสูงปี๊ดมากเลย ใครที่กลัวความสูงคือแบบมองวิวแล้วจะรู้สึกก็แบบอ้าทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ การเรียนของเบสก็ยังจะเป็นการเรียนออนไลน์อยู่นะคะ เนื่องจากว่าที่ที่เบสเรียนอยู่เนี่ย เขาไม่ได้เปิดเป็นเรียน onsite นะคะ ใครที่ได้เรียน onsite เราก็ยินดีด้วยนะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าวันนี้ยังไม่ใช่เปิดเทอมแบบเป็นทางการนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยเป็นของที่ติวหนึ่งที่เท่านั้นนะคะ ที่เปิดก่อน แต่ว่าที่ติวอีกที่หนึ่งแล้วก็ที่เรียนโดยหลักเลยเนี่ยจะไปเปิดอีกทีช่วงปลายปลายเดือนนะ เดี๋ยวเบสจะให้ทุกคนมาดูอุปกรณ์การเรียนของเบสในวันนี้ก่อนนะคะ ก็คือที่ที่เบสเปิดเทอมวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสถาบันติวนั่นเองค่ะ ก็คือแบบเปิดเรียนติวก่อนหนึ่งที่นะคะ ที่ที่เบสเรียนก็คือเป็นชื่อสถาบันว่าติวเตอร์ใหม่นะคะ อันนี้เป็นหนังสือที่ต้องเรียนในวันนี้เนาะ ก็คือปกติแล้วเนี่ยเบสจะติวแค่ที่เดียวนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันเหลือแค่ขาเดียวเท่านั้นก็เลยตัดสินใจลงติวทั้งสองที่เลย ก็จะมีพี่เจนนะคะ ที่ติวประจำเจนไพศิษฐ์แล้วก็รอบนี้เนี่ยลงของพี่ใหม่ด้วยเพราะว่าเพื่อนแนะนำมาว่าให้ลองลงสนุกแล้วก็ติวดีด้วยนะ แล้วก็นอกจากหนังสือนะคะ ก็จะมีแฟ้ม แฟ้มเบสก็เป็นแฟ้มลาย My Melody นะแบบนี้ ก็ไว้ใส่เอกสารสำคัญนะคะ อย่างในแฟ้มนี้ก็จะมีแบบพวก เอ่อ ตารางเรียนอ่ะ ตารางเรียนที่แบบเขาให้มานะคะ สถาบันให้มาว่ามีเรียนอะไรบ้างเนี่ยก็จะเก็บเอาไว้ในแฟ้มนะ แล้วก็สำคัญมากเลยนะคะ ในการเรียนก็คือจะเป็น iPad นะ iPad ที่เบสใช้เรียนก็คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นะคะ ของปี สองพันสิบแปด ที่เบสใช้ตัวนี้เรียนเพราะว่าตัวหนังสือมันใหญ่นะคะ จอมันก็ใหญ่ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเวลาอ่านหนังสือเนี่ย ตัวนี้อ่านสบายตามากๆเลยนะ แล้วก็จะมีนี่ปากกาไฮไลท์นะคะ ปากกาไฮไลท์ที่เบสใช้หลักๆเลยก็จะเป็นแบบพวก Stabilo นะคะ ก็จะมี Stabilo Boss ตัวนี้นะคะ ก็มีหลายสีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีสมุดนะคะ สมุดนี้เป็นสมุดคู่ใจ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่อันนี้เป็นสมุดคู่ใจของเบสนะคะ เป็นสมุดของ Sanrio ของแท้เลย ก็คือซื้อมาคู่ใจสำหรับแบบอ่านหนังสือใน iPad แล้วก็จะแบบ letter ลงในนี้นะคะ ข้างในมีอะไรบ้างค่ะ ต้องพลิกอย่างรวดเร็ว เพราะว่าหน้าปกเขียนเบอร์โทรตัวเองไว้ ก็คือนี่ มันก็จะเป็น plan อ่านหนังสือของเบสนะคะ อันนี้เฉพาะที่เดียวเท่านั้น เบสก็จะแบบกำหนดเป้าหมายของแต่ละ week เอาไว้นะคะ คือจริงๆวันนี้วันที่เก้าพอยเนาะ เบสก็จะทำเป้าทั้งหมดเลยทั้งจนถึงวันสุดท้ายที่เบสจะอ่านนะคะ แล้วก็แบบจะ set goal เอาไว้ แล้วก็จะหารวันอ่านด้วย แต่อันนี้มันแค่ที่เดียวไง อีกที่นึงเนี่ยมันยังไม่เปิด ซึ่งเดี๋ยวอีกที่นึงมาเนี่ย plan มันก็จะต้องมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังสบายๆอยู่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพออ่านหนังสืออันนี้ยังไม่เริ่มอ่านหนังสือนะคะ เดี๋ยวอ่านหนังสือเนี่ยเบสก็จะแบบมาลงในนี้เลคเชอร์ลงในนี้เพื่อที่แบบเวลาอ่านหนังสือเนี่ยจะได้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็จำง่ายๆด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้อยากแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อันนี้เนี่ยทางอมรินทร์เขาส่งมาให้เบสเนาะ เป็นหนังสือที่ชื่อว่าเทคนิคเรียนเก่งด้วยกระดาษโน้ตฉบับเด็กไทโด ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเคล็ดลับต่างๆนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเอง ให้เราเรียนเก่งได้แบบมากขึ้นอะไรเงี้ย เบสก็ยังไม่เคยลองใช้นะคะ แต่ว่าได้อ่านไปคร่าวๆแล้วแหละ เหมือนแบบในนี้เขาจะสอนคร่าวๆเกี่ยวกับการใช้ Post-it แบบจะใช้ Post-it ยังไงให้จำง่าย ทำให้เราเนี่ยเรียนเก่งขึ้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเบสก็จะมาลองทำแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองลงช่องนี้กันนี่ กับหนังสือเล่มนี้นะคะ อันนี้ขอบคุณอมรินทร์ผ่านทางคลิปนี้ด้วยนะคะ เรียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะออกไปหาอาหารกินกัน เย้ หิวข้าวมาก ไปค่ะเบนมากินบุฟเฟ่นะคะ เป็นบุฟเฟ่อาหารทะเล ที่นี่คืออาหารทะเลสดมากเลยนะ แบบช้อนจากช้อนจากอ่างเป็นๆเลย ค่ะจะไปกินกันนะคะ นี่ปูยังเดินอยู่เลยนะ อันนี้เป็นบ่อกุ้ง แต่เบนไม่กล้ากินแบบนี้เบนจะกินแบบที่ตายมากกว่านะคะ ยังเดินอยู่เลย